เริ่มทำข้อสอบได้ครับ
นักเรียนดีเด่นม หนึ่งถึงม สาม แข่งขันตอบปัญหาคณิตศาสตร์อันดับหนึ่ง
ไม่ต้องถามแล้วมั้งคะว่าที่นี่เขาอยากจะรับน้องลินหรือเปล่าต้องถามน้องลินมากกว่าอยากเรียนที่นี่ไหมคะ
นี่ขนาดเรียนพิเศษเป็นอาทิตย์แล้วนะแม่งก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมอะ
ถ้าแกส่งคำตอบให้เราบ้างเราจะจ่ายให้แกวิชาละ สามพัน มีเพื่อนเราอีกห้าคนซึ่งเทอมหนึ่งมันมีสิบสามวิชา
สองแสนสามหมื่นสี่พัน เราจะใช้เพลงสี่เพลง เป็นโค้ดแทนก ขอ
ขอควาย
ผอ.ผิดหวังในตัวเธอมากเลยลินเอาเข้าจริงๆเนี่ยผอ.ไล่เธอออกได้เดี๋ยวนี้เลยนะ
แกรู้จักข้อสอบ เอส ที ไอ ซี ใช่ปะ
ก็เหมือน แกด แพด ไว้ยื่นเข้ามหาลัยอเมริกา เอส ที ไอ ซี จัดสอบวันและเวลาเดียวกันทั่วโลกแปลว่าประเทศฝั่งเนี้ยจะได้สอบก่อนประเทศอีกฝั่งที่เหลือเราก็จะได้เห็นข้อสอบก่อนและยังสามารถส่งคำตอบกลับมาให้พวกแกและคนที่จะเข้าสอบในไทยจำนวนกี่คนก็ได้
มึงจะเอาคำตอบออกมาจากห้องสอบได้ไง
วิธีที่ดีที่สุดคือการจำมีอยู่คนเดียวที่น่าจะช่วยได้
จงบอกค่าพายพร้อมเลขทศนิยมให้ได้มากที่สุด
สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสองหกห้าสามห้าแปดเก้าเจ็ดเก้าสาม
ขอโทษนะ มึงเป็น X-Men เหรอ
ถ้าตกลงเราต้องทำอะไรบ้าง
เรากับแกต้องเดินทางไปสอบ เอส ที ไอ ซี ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกันหลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่อยเอากำไรมาแบ่งกัน
แล้วเราจะได้เท่าไหร่
ล้านหนึ่ง
แล้วเราจะมาร่วมเป็นหนึ่ง เป็นที่หนึ่งทางด้านการศึกษา เราต้องเป็นคนเลือกมหาลัย ไม่ใช่มหาลัยเป็นคนเลือกเรา
แกไม่คิดบ้างเหรอว่าแกก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบด้วยอะ